ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีให้กัน 3 คู่นะครับ เป็นทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นัดแรกของ ทั้ง 2 คู่นี้นะครับ ระหว่างเชลซีกับลีลนะครับ แล้วก็บียาร์เรอัลกับยูเวนตุสนะครับ อีกคู่หนึ่งครับเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับสวอนซีครับเปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับ ทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ วันนี้ 3 คู่อัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ไปดูเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของเชลซีนะครับ เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ กับลีลทีมแกร่งจากฝรั่งเศสนะครับ คู่ 2 เป็นทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับ แปลกใจนิดนึงที่ว่าบียาร์เรอัลฟอร์มแบบนี้แต่มาต่อยูเวนตุสด้วยราคาปอปอนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ คู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านของ บอร์นมัธนะครับ เปิดราคามาแค่เสมอนะครับกับสวอนซีทีม ล่างตารางของแชมเปี้ยนชิพนะครับ บอร์นมัธเนี่ยลุ้นแชมป์เลยนะครับลุ้น เป็นแชมป์ของแชมเปี้ยนชิพนะครับที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็นที่ 2 นี่ก็ต้องไปเตะเพลย์ออฟนะครับผม แต่ราคาวันนี้มี 2 คู่นะครับที่มีประเด็นอยู่บียาร์เรอัลกับบอร์นมัธนะครับทำไมถึงเปิดราคามาแค่นี้ เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของเชลซีนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของลีลคู่นี้เตะกันตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อุณหภูมิ 6 องศาครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งนะครับในปี 2019 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี้นะครับเป็นทางด้านของเชลซีชนะได้ทั้ง 2 นัดไปและกลับนะครับชนะในบ้านเนี่ยเชลซีชนะไป 2-1 ในการไปเยือนก็ชนะได้นะครับ2-1 นะครับการเดินทางวันนี้ครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับจากลีลมาที่ลอนดอนนะครับ252 กิโลเมตรนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อเลยนะครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของเชลซีชนะ 3 เสมอ 2 นะครับแพ้ 1 ล่าสุดเนี่ยได้ประตูโทนชัยชนะจากคริสตัลพาเลซมานะครับทางด้านของเชลซีชนะไปนะครับบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมา1-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นครับใน FA คัพเนี่ยเสมอกับพลีมัธนะครับ1-1 ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับ2-2 เสมอไบรตัน1-1 ไปเยือนแมนซิตี้แพ้มา1-0 นะครับแล้วก็ในลีกคัพนะครับก็ไปเยือนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ชนะมาได้1-0 ทางด้านของลีลนะครับเพิ่งเสมอกับเม็ดมานะครับแบบไร้สกอร์นะครับ0-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนมงปลีเย่นะครับชนะมาได้1-0 โดนปารีสแซงต์แชร์แมงไปถล่มถึงบ้านเนี่ย5-1 นะครับแพ้ให้กับแบลสนะครับ2-0 นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของลอริยองไป3-1 ไปเยือนทางด้านของมักเซยเสมอมา1-1 นะครับ6 นัดหลังของทั้งคู่ ทางด้านของเชลซีครับนับเฉพาะเกมในบ้านใน6นัดหลังก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ3เสมอ3หนักไปทางด้านเสมอนะครับช่วงนี้นะครับทางด้านของเชลซี ในบ้านเนี่ยเพิ่งเสมอกับพลีมัตมานะครับ1-1ในเอฟเอคัพก่อนหน้านั้นชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-0 ชนะเชสเตอร์ฟิลด์5-1นะครับชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-0 เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ครับเสมอไบรตัน1-1ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะฝืดนะครับแต่ยิงได้ทุกนัดนะครับในบ้านเนี่ยทางด้านของเชลซีทางด้านของลีลบ้างครับนับเฉพาะเกมเยือน ผลงานค่อนข้างดีนะครับในลีกนะครับ ในบอลถ้วยเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับล่าสุดไปเยือนทางด้านของมงปลีเย่ชนะมาได้ในลีกนะครับ1-0แพ้ให้กับแบลดนะครับ2-0ที่เหลือเนี่ย เสมอมักเซยนะครับ 1-1 เสมอลอง2-2เสมอบอกโดชนะบอกโดนะครับขอโทษทีนะครับชนะบอกโด3-2นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะทางด้านของโวลบวกมานะครับ3-1ครับผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกค่อนข้างดีนะครับปีนี้ของลิว วันนี้ครับเรตติ้งความยากทางด้านของเชลซีเนี่ยอยู่ที่4คะแนนนะครับเต็มร้อยอยู่ที่59ทางด้านของลิวนะครับอยู่ที่5คะแนนนะครับเต็มร้อยอยู่ที่75เลยนะครับทางด้านของเชลซีนัดหน้าต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับลิวต้องไปเยือนทางด้านของลียงนะครับผม ผู้เล่นวันนี้ครับ ไม่มีรายงานทางด้านของผู้เล่นบาดเจ็บหรือ ทางด้านของผู้เล่นไม่ได้ลงสนามนะครับรอเช็คความฟิตก็ยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเตะอีกทีนึงนะครับ ทางด้านของเชลซีนะครับผู้เล่นหายเจ็บกลับมาเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ ฟิตพร้อมที่จะลงสนามนะครับทูเคิลก็น่าจะวางแผนมาให้แบบเก็บแต้มให้ได้นะครับแล้วก็ยิงให้ได้ในบ้านเยอะๆนะครับ ภาวนาให้หวังเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า2นัดที่เจอกันเนี่ยสกอร์สูงทั้งคู่นะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเป็นทางด้านของเชลซีเจ้าบ้านในสแตมฟอร์ดบริดจ์ ถ้วยใบนี้นะครับ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเรียกได้ว่าที่ชนะ2นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะสกอร์ห่างแค่1นัด1ลูกนะครับ แต่นัดนี้นะครับ ฟุตบอลทรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของเชลซีเอาชนะได้ไม่ยากนะครับแล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ยให้ชนะขาดเลยถึง3-0นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่านะครับเชลซีน่าจะชนะได้ไม่ยากแล้วก็ ลุ้นกันที่เม็ดที่2กันต่อไปนะครับ ต่อที่เชลซีนะครับลูกควบลูกครึ่งครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเรายังอยู่ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปกันที่สเปนนะครับบียาร์เรอัลวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของยูเวนตุสนะครับ ที่เอสตาดิโอครับเดลาเซรามิก้านะครับของบียาร์เรอัลอุณหภูมิ 12 องศาครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับอากาศดีแบบนี้นะครับใส่กันยับแน่นอนนะครับคู่นี้เนี่ยเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหลายนัดนะครับหลายฤดูกาลแต่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เพิ่งเจอกันนัดแรกนัดนี้เลยนะครับผม ยังไม่เคยมีสถิติเก่านะครับการเดินทางครับวันนี้จากตูรินนะครับมาที่บียาริล856 กิโลเมตรนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับเพิ่งไปเยือนกรานาดาแล้วก็โชว์ฟอร์มหรูเลยนะครับชนะมาได้ถึง4-1ก่อนหน้านั้นเสมอเรอัลมาดริดมาได้ครับ 0-0 นะครับไปเยือนเบติสชนะมาได้ 2-0 ชนะมายอร์กาได้ 3-0 นะครับที่สะดุดแพ้เอลเช่ไป1-0 ในการไปเยือนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับแอตเลติโกมาดริดมานะครับ2-2 เป็นเครื่องมือการันตีในราคาวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับทางด้านของบียาริลปราบเสือสิงห์กระทิงจระเข้มาเกือบทุกทีมแล้วนะครับทางด้านของยูเวนตุสบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยฟอร์มเนี่ยเพิ่งเสมอกับโตริโนในบ้านนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนอตาลันตาเสมอมา1-1ชนะทางด้านของซัสซูโรนะครับมาในบอลถ้วยเนี่ย2-1ชนะฮาเลสเวโรนา 2-0 นะครับเสมอเอซีมิลานในการไปเยือน 0-0 แล้วก็ชนะทางด้านของซามโดเรียมา4-1นะครับผลงาน6นัดหลังยังไม่แพ้นะครับทางด้านของยูเว่แต่ชนะ3เสมอ3นะครับเสมอถึง3นัดนะครับ ทางด้านของบียาริลครับนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ6นัดหลังก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะได้ถึง4นัดนะครับ เสียแค่4ประตูนะครับจาก6นัดที่ผ่านมาล่าสุดเสมอกับเรอัลมาดริดในบ้านนะครับ 0-0 ชนะเรอัลมายอร์กา 3-0 นะครับที่เสียประตูก็เสียให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับเสมอกันไป2-2ชนะเลบันเต้ถึง 5-0 นะครับชนะอาราเบส5-2นะครับแล้วก็ชนะราโยบายากาโน่นะครับ2-0นะครับผลงานค่อนข้างหรูเลยนะครับทางด้านของบียาริล ทางด้านของยูเว่บ้างนะครับนับเฉพาะเกมเยือน6นัดหลังยังไม่แพ้แต่เสมอถึง4นัดนะครับล่าสุดไปเสมอกับอาตาลันตามา 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอเอซีมิลาน 0-0 เสมออินเตอร์มิลาน 1-1 นะครับชนะโรม่าได้4-3ชนะโบโลญญา 2-0 เสมอกับเวเนเซีย 1-1นะครับผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับทางด้านของยูเว่นับเฉพาะเกมเยือนนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับ2ทีมเจอกันแบบนี้นะครับบียาริลอยู่ที่5คะแนนนะครับเจอ เรียกกันได้ว่าทีมแกร่งเลยนะครับของอิตาลีเนี่ยทางด้านของยูเว่อยู่ที่4คะแนนครับเต็มร้อยอยู่ที่65นะครับนัดหน้าบียาริลเปิดบ้านรับเอสปันยอนนะครับ ยูเว่ไปเยือนเอมโปลีนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่าห่วงในนัดถัดไปนะครับนัดนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอน ผู้เล่นของทั้งคู่นะครับก็น่าจะมีลุ้นกันใช้ผู้เล่นตัวจริงกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ทางด้านของยูเว่นะครับมีประเด็นในทีมอยู่นะครับทางด้านของเกซ่าเนี่ยอาจจะขอย้ายทีมนะครับก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับทางด้านของยูเว่ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของบียาริลนะครับต่อมาที่ปปราคาเหลือเชื่อมากนะครับในการต่อกับม้าลายอย่างยูเวนตุสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหล่าร้อยหลามองว่าบียาริล มีแต้มแน่ๆในบ้านนะครับแต่อาจจะเฉือนชนะยูเว่ได้นะครับในการเจอกันในบ้านของบียาริลนัดนี้นะครับเพราะว่าบียาริลพร้อมมากนะครับดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็ทางด้านของ ผลงานที่ผ่านมานะครับใน5นัดหลัง6นัดหลังเนี่ยเก็บมาเรียบเลยนะครับทีมใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่บียาริลนะครับปปครับหรือราคาเสมอได้นะครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับสวอนซีซิตี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้เตะกันตี 2:45 นาทีนะครับที่ Swansea.com Stadium นะครับอุณหภูมิ6องศาท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับอากาศดีเช่นกันนะครับ คู่นี้เจอกันมา6ครั้งนะครับเป็นสถิติทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยชนะได้ถึง4ครั้งนะครับเสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของสวอนซีเนี่ยยังไม่เคยชนะทางด้านของบอร์นมัธได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยโดนบอร์นมัธเนี่ยอัดไป4-0ในบ้านของบอร์นมัธนะครับก่อนหน้านั้นก็โดนไปอีก 3-0 นะครับ ในบ้านของสวอนซีนะครับปี 2020 สวอนซีเสมอกับบอร์นมัธ 0-0 ในแชมเปี้ยนชิพนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบอร์นมัธชนะไป 1-0 นะครับเสมอกันในบ้านของสวอนซี 0-0 บอร์นมัธชนะได้ในบ้านครับ2-0 เรียกกันได้ว่าถ้าอยู่ในบ้านของสวอนซีเนี่ย บอร์นมัธไม่เคยชนะทางด้านของสวอนซีได้นะครับ2นัดเนี่ยไร้สกอร์เลยนะครับคู่นี้ก็มองในมุมทางด้านของสกอร์ต่ำด้วยนะครับผม ตารางคะแนนครับ บอร์นมัธอยู่อันดับ2ของตารางนะครับ30นัด58คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่23ลูกนะครับ ตามหลังผู้นำอย่างฟูลแลมอยู่ประมาณ6คะแนนนะครับถ้าชนะนัดนี้จะเหลือ3คะแนนนะครับผมทางด้านของสวอนซีนะครับอยู่อันดับที่17นะครับ31นัดมี38คะแนนนะครับประตูได้เสียลบอยู่11ลูกนะครับตามหลังอันดับ16อย่างบริสตอลซิตี้อยู่2คะแนนครับแล้วก็มีเบอร์มิงแฮมจี้ตูดมาที่37คะแนนนะครับแต่สวอนซีเนี่ยแข่งน้อยกว่าทั้งคู่เนี่ย2นัดนะครับนัดนี้ถ้าเก็บคะแนนได้นะครับหรือว่าพลิกล็อกชนะได้เนี่ย ขึ้นไปอยู่สูงเลยนะครับ ทางด้านของสวอนซีถ้าชนะนัดนี้นะครับ บวก3แต้มเป็น41ก็ขึ้นไปอยู่แทนบริสตอลซิตี้นะครับพ้นโซนท้ายตารางอีกไกลเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเกมเยือนล่าสุดเนี่ยไปเยือนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้มา4-0ก่อนหน้านั้นชนะบริสตอลซิตี้ไป 3-1 นะครับ แพ้สโต๊กซิตี้ในการไปเยือน 3-0 ชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับ1-0 แพ้ลูตันทาวน์ครับ 1-0 แพ้เฮาซิตี้2-0 เกมในบ้านค่อนข้างดีนะครับทางด้านของสวอนซี แต่เกมเยือนเนี่ยเละเทะเลยนะครับทางด้านของบอร์นมัธนะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะ3แพ้3นะครับยังไม่เสมอนะครับล่าสุดบุกไปเยือนแบ็กพูลชนะมาได้2-1แบบพลิกนรกเลยนะครับโดนนำก่อน 1-0 ในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ รัว 2 เม็ดนะครับแล้วก็ชนะมาได้2-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเบอร์มิงแฮมมา3-1นะครับ ใน FA ครับนะครับบอร์นมัธแพ้ บอร์แฮมวูดนะครับ1-0ไปเยือนบาร์นสลีย์ชนะมาได้ครับ 1-0 แล้วก็แพ้ให้กับเฮาซิตี้ในบ้านนะครับ1-0ไปเยือนลูตันทาวน์ก็แพ้มานะครับ3-2ก็ยังมีทางด้านของ เกมเยือนนะครับที่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าทางด้านของบอร์นมัธนะครับสวอนซีเจ้าบ้านครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย2นัดหลังเนี่ยชนะรวดนะครับชนะบลีตอซิตี้มา 3-1 ชนะแบ็กเบิร์นโลเวอร์มา 1-0 นะครับแพ้ลูตันทาวน์ 1-0 ครับชนะเปรสตันนอตเอ็นมา 1-0 ใน FA คัพเนี่ยเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันได้เลยนะครับทางด้านของสวอนซี1-1ในบ้านก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปนะครับ4-1ครับ ทางด้านของบอร์นมัธนะครับนับเฉพาะเกมเยือน เพิ่งชนะทางด้านของแบล็กพูลมานะครับ2-1ชนะบาร์นสลีย์ครับ 1-0 แพ้ลูตันทาวน์ 3-2 ชนะโยวิลทาวน์นะครับ3-1ใน FA ครับไปเยือน QPR ชนะมาได้ 1-0 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับมิดเดิลสโบรไปนะครับ1-0นะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับแต่ราคาวันนี้เปิดมาที่ บอร์นมัธ ต่อแค่ราคาเสมอนะครับไปดูเรตติ้งความยากกันต่อนะครับ เจ้าบ้านความยากอยู่ที่5นะครับเต็มร้อยอยู่ที่77บอร์นมัธอยู่ที่46เต็มร้อยนะครับ3คะแนนนะครับเต็ม5เรียกกันว่ามุมมองเนี่ยสื่อต่างประเทศยังมองว่าในบ้านของสวอนซีเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับแล้วก็ ผลงานเนี่ยชัดเจนนะครับทางด้านของสวอนซีแต่ราคาเนี่ยบอร์นมัธ ถ้าต่อปปก็ยังจะเอียงไปทางด้านบอร์นมัธนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาเปิดมาแบบนี้เหล่าร้อยหลามองไว้ว่าสวอนซีน่าจะเก็บแต้มได้ในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นให้รองสวอนซีดีกว่านะครับ ราคาปปนะครับเดี๋ยวรอราคาขยับกันอีกทีก่อนเตะนะครับ ก็ครบจบทั้ง3คู่นะครับวันนี้นะครับที่ให้กันไว้นะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกเนี่ยต่อที่เชลซีนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2ต่อที่บียาริลนะครับราคาเสมอหรือราคาปปนะครับคู่ที่3ต่อที่ รองที่สวอนซีนะครับ ราคาปปหรือราคาเสมอนะครับเพราะว่าหัวตารางกับท้ายตารางเจอกันแต่ไม่มีราคาต่อมาเลยนะครับทางด้านของบอลสมัต ครบจบทั้ง3คู่วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกันได้ครับติดตามแล้วก็แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราในทุกวันแบบนี้นะครับมีทีเด็ดให้ท่านทุกวันแบบนี้กับเหล่าร้อยหลาครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ